ลมจูบลูบไหลข้าวรวง จนเม็ดข้าวร่วงทำเอาสวงเราเสียว นึกถึงวันฉันอยู่คนเดียวหนุ่มในเมืองมาเกี่ยวแล้วขอจูบที พอจูบเราแล้วก็ลา บอกฉันเพียงว่าเขาจะมาปลายปี คอยนับวันนั้นจวบวันนี้ หนุ่มในเมืองเงียบชีไม่มีแม่เงา มองข้าวใบเรียวลมไล่จูบราวเกลียวเสียวตรงแก้มซ้ายเรา เขาเอียงหน้าแอบแนบตรงแก้มเบาๆกระซิบน้ำเสียงกระเซาว่ารักเราเท่าฟ้า มองเจ้านกเขาคู่กัน พลอดรักกันลัน ไม่ห่างกันเลยนะ แฟนของเราสิไม่มาหา หลอกให้รอคอยท่า จูบแล้วลาไปเลย
ฉันยังยึดมั่นชีวิตฉันเหมือนช่อมาลัย ถนอมกายใจ ไม่ว่าใครตีตราว่าร้ายให้เราเป็นดัง มาลัยสามชายร้อยเรียงวุ่นวายผูกไว้ด้วยเสน่หา รักบริสุทธิ์กลับถูกยามให้ความต้อยต่ำรักมีแต่ช้ำไม่อาจหวังให้ใครเมตตา หนทางยังไกล ใจภาวนา ฉันต้องฟันฝ่ ไม่ว่าใครเข้ามาย่ำยีไม่ยอมมัวเมา แม้ฟ้า มัวมนฉันยังมั่นคงซื่อตรงทนงศักดิ์ศรี ไม่ยอมแพ้พ่ายดำรงไว้ให้พ้นราคีขอยึดมั่นความดีพาชีวิตก้าวผ่านพ้นไป แม้ใจจะเหนื่อยกับลมฝนที่ยังกระหน่ำแม้แสงตะวันยังไม่ทอลงมาเสียที หวังเพียงสักวัน สิ้นกรรมที่มี มาลัยช่อนี้จะได้บริสุทธิ์งดงาม ไม่ยอมมัวเมา แม้ฟ้า มัวมนฉันยังมั่นคงซื่อตรงทนงศักดิ์ศรี ไม่ยอมแพ้พ่ายดำรงไว้ให้พ้นราคี ขอยึดมั่นความดีพาชีวิตก้าวผ่านพ้นไป แม้ใจจะเหนื่อยกับลมฝนที่ยังกระหน่ำแม้แสงตะวันยังไม่ทอลงมาเสียที หวังเพียงสักวัน สิ้นกรรมที่มี มาลัยช่อนี้จะได้บริสุทธิ์งดงามหวังเพียงสักวัน สิ้นกรรมที่มี มาลัยช่อนี้จะได้บริสุทธิ์งดงาม
คะแนนต่อไปขอดูจากครูสลาครับ เป็นชื่อของปูจบแค่นี้ฮะหากเป็นชื่อของครูเปิ้ลแล้วก็เสมอที่1-1ครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่ ปูครับแชมป์19 สมัยปูครับแชมป์19 สมัย จาก 5,000 ถึง 100,000 แชมป์19 สมัยเอาไปเท่าไหร่ดี 100,000 บาทจะเป็นจริงได้หรือไม่ จังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้ไปไปไป ไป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  โอ้ โอ้เพิ่มไปอีก 5,000 บาท โอ้ปล่อยให้เราลุ้นกันหนักเหลือเกินนะฮะ จากเดิมมี 315,000 บาทวันนี้สะสมทุนเพิ่มอีก 5,000 บาทรวมทั้งสิ้นตอนนี้มีทุนสะสมจาก KFC อยู่ที่ 320,000 บาท
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับ แนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัน 31 นะครับ จะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุก รายการโดนใจครับ